หนึ่งบาทพศสองห้าหนึ่งเจ็ดมีความเชื่อเรื่องพุทธคุณนะคะด้วยที่ ด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจไม่รู้เนาะเหรียญครุฑป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะเหรียญครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ด เป็นเหรียญเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะเป็นเหรียญหมุนเวียนหนึ่งเจ็ดปีผลิตก็บอกอยู่แล้วเนาะปีหนึ่งเจ็ด เป็นเหรียญกระสาบที่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นเป็นเหรียญหมุนเวียนต่อจากเหรียญ ก่อนเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยห้าเห็นไหมห่างกันระยะหลายปีมากเลยนะจากสองพันห้าร้อยห้ามาเป็นมาเป็นสองห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าหนึ่งเจ็ด เผอิญเลขเลขเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเขาบวกกันอ่ะนะคะเขาเป็นเลขศาสตร์แห่งดวงดาวก็ เป็นเลขมงคลนะคะเขาก็เทียบกันว่า เป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟด้วย ด้วยเป็นเหรียญที่เป็นครุฑด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวป้านาบอกข้อมูลของเหรียญก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันเรื่องเอ่อพุทธคุณ เหรียญกระสาบคิวโปนิกเกิลนะคะนี่เป็นนิกเกิลค่ะพระบรมรูปนะคะพระครุฑพายปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ออกใช้เมื่อปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเลยนะคะตรงตัวชิ้นราคาหนึ่งบาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบห้ามมน้ำหนักเจ็ดกรัมค่ะจำนวนผลิตนะคะจำนวนผลิต สองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเหรียญ สองร้อย สี่สิบแปดล้านเก้าแสน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะจำนวนผลิต ค่ะ มาพูดถึงเรื่องพุทธคุณกันเหรียญอายืมมาแค่สองเหรียญพอ เหรียญครุฑนะคะครุฑหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดเพราะมีความเชื่อเรื่องเลขศาสตร์จากดวงดาวเขาบวกกันนะคะเอ่อเหรียญกลมก็คือธาตุลมนะคะ มีน้ำหลอมเหลวโลหะที่ผลิตเหรียญก็เป็นมีธาตุน้ำแฝงอยู่ สองกับห้าบวกกันเป็นธาตุดินหนึ่งกับเจ็ดบวกกันค่ะ ธาตุไฟนะคะเป็นดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันนะคะเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่มีธาตุครบและ ลักษณะขององค์พญาครุฑเหยียดขาตรงพร้อมที่จะหยบโฉบเฉี่ยว กลางปีกพร้อมที่จะบินและเหรียญกลมนะคะธาตุลมส่งให้ครุฑมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้นนะคะมีความเชื่อ เรื่องพุทธคุณนะคะกันคุณไสยกันภูตผีปีศาจ นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ครอบครอง มียศถาบรรดาศักดิ์เดินทางไปไหนคลาดแคล้วปลอดภัย ค่ะมีความเชื่อกันนะคะพกเข้าป่านะคะเดินทางเข้าป่านะคะภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้ากล้ำกลายด้วยเกรงกลัวต่อตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุดค่ะ ประมาณนี้นะคะ